Good morning, student. How are you today? I hope you are doing good at home. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกๆ คน วันนี้วิชา Creative Writing อยู่กับคุณครูหนูนิดนะคะ หัวข้อเรื่องของเราวันนี้คือเรื่อง Food Food เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ ไปดูกันเลยค่ะ จะมีอาหารที่นักเรียนชอบกันหรือเปล่า ค่ะคำแรกคือคำว่า cheese นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ C H E E S E อ่านออกเสียงว่า cheese ซึ่งคำว่า cheese เนี่ย คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ถ้ามันเย็นมันจะเป็นก้อน แต่ถ้ามันโดนความร้อนมันจะเป็นของเหลว ซึ่งใช้ในการทำพิซซ่านะคะ ค่ะ อาหารชนิดต่อไปคือ pizza pizza P I Z Z A pizza พิซซ่า แปลตรงตัวเลยค่ะ เป็นคำทับศัพท์เหมือนคำว่าชีสก็คือพิซซ่านั่นเอง ซึ่งพิซซ่าเนี่ยจะมีหลายหน้าและจะมีชีสเป็นส่วนประกอบนะคะ กับแป้งเป็นอาหารที่มาจากประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคือคำว่า watermelon watermelon W A T E R M E L O N อ่านว่า watermelon watermelon คือแตงโมนะคะนักเรียน ซึ่งคำว่า melon เนี่ยจะแปลว่าแตง Steak steak S T E A K steak steak สเต็กนะคะ เป็นคำศัพท์ทับศัพท์ภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยก็คือสเต็ก ซึ่งสเต็กเนี่ยจะมีทั้งหมู เนื้อวัว หรือจะเป็นปลา หรือจะเป็นไก่นะคะนำไปย่างแล้วก็จะมีเครื่องเคียงค่ะ Grape grape G R A P E อ่านว่า grape grape คือองุ่นนะคะ ซึ่งองุ่นก็จะมีทั้งเขียวทั้งแดง หรืออาจจะเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะ ซึ่งองุ่นเนี่ยเป็นอาหารประเภทผลไม้นะคะ ใครชอบองุ่นกันบ้างเอ่ย Hamburger hamburger H A M B U R G E R อ่านว่า hamburger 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 ก็คือตรงตัวเลยนะคะ ก็คือ hamburger เป็นขนมปังสองแผ่นมาประกบกัน แล้วก็จะมีแฮมอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีผักมะเขือเทศ หรืออาจจะมีชีสด้วยค่ะ คำต่อไป beef burger beef burger B E E F B U R G E R อ่านว่า beef burger beef burger ซึ่ง beef burger ก็เหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากแฮมมาเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อวัว ถ้าเบอร์เกอร์ปลาก็จะเป็น fish burger ถ้าเบอร์เกอร์ไก่ก็จะเป็น chicken burger นั่นเองค่ะเด็กๆ คำต่อไป peanut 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 P E A N U T อ่านว่า peanut peanut ซึ่ง peanut มีความหมายว่าถั่วลิสง นักเรียนใครชอบทานถั่วลิสงบ้างคะ อาจจะเป็นถั่วคั่ว หรือถั่วนึ่งก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ potato chip potato chip ซึ่ง potato เนี่ยนะคะ ก็คือมันฝรั่ง ส่วน chip ก็คือจะเป็นแผ่นๆกรอบๆ คือมันฝรั่งทอดนั่นเองค่ะ ซึ่ง potato chip เนี่ย คือจะเป็นขนมมันฝรั่งทอด ถ้าขายในประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนเลนะคะ ขนมเล หรือว่า Pringle นั่นเองนะคะนักเรียน Noodle noodle N O O D L E noodle ซึ่ง noodle นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะนักเรียน ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยว หรือจะเป็นบะหมี่ก็ได้นะคะนักเรียน เพราะว่า noodle แปลได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บะหมี่ค่ะ คำต่อไปคำว่า pretzel pretzel P R E T Z E L อ่านว่า pretzel pretzel คือขนมปังอบชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีขนมปังไขว้กันอยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งจะมีขายที่ร้าน Auntie Anne's นะคะ ต่อไปจะเป็นการถามว่า อาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไร โดยเราจะใช้ประโยคคำถามที่ว่า What is your favorite food นะคะนักเรียน ซึ่งประโยคการถามแบบนี้จะเป็นการถามหาอาหารที่เราชื่นชอบ ซึ่งนั่นคือคำว่า favorite food ต่อไปเราจะไปดูวิธีการตอบกันค่ะ กรณีที่นักเรียนชอบอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะ เราจะใช้ประโยคที่ว่า My favorite food is แล้วตามด้วยชื่ออาหารหนึ่งอย่างนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ตรงที่คุณครูทำสีแดงไว้นะคะคำว่า is ถ้าอาหารอย่างเดียวเราจะใช้ is นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารหนึ่งอย่างที่นักเรียนชอบ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ My favorite food is watermelon. My favorite food is watermelon. อาหารที่ฉันชื่นชอบคือแตงโม นักเรียนสังเกตไหมคะ หลังคำว่า is จะเป็นคำว่า watermelon ตัวหนังสือสีม่วงๆ ซึ่งมีแค่คำเดียวอาหารอย่างเดียวนะคะ ต่อไปถ้าหากว่านักเรียนชอบอาหารสองอย่าง เราเวลาตอบเราจะใช้ประโยคนี้ค่ะ My favorite food are My favorite food are แล้วตามด้วยชื่ออาหารอย่างแรก จากนั้นเชื่อมด้วย and ตัวหนังสือสีเหลืองๆนะคะ แล้วตามด้วยอาหารชนิดที่ 2 ซึ่งนักเรียนเห็นตัวหนังสือสีแดงไหมคะ เราจะต้องใช้ are นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนชอบอาหารมากกว่า 1 อย่าง ต่อไปจะเป็นตัวอย่างนะคะ My favorite food are cheese and pizza สังเกตไหมคะ อาหารที่เขาชอบมี 2 อย่าง คือชีสแล้วก็พิซซ่า เป็นไปตามโครงสร้างที่คุณครูบอกเลยค่ะ ก็คือใช้ are สำหรับอาหาร 2 อย่าง และใช้ and เชื่อม เดี๋ยวให้นักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ซึ่งภาระงานที่นักเรียนต้องทำก็คือ แบบฝึกหัด Creative Writing 3 หน้า ได้แก่ Page 10 ก็คือหน้า 10 นะคะนักเรียน Page 11 หน้า 11 Page 12 หน้า 12 นะคะ แต่ละหน้าจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน้า 10 นะคะเด็กๆ หน้า 10 ก็คือให้นักเรียนเขียน ตัวพยัญชนะที่มันหายไปตามคำศัพท์ที่คุณครูให้ที่มันสัมพันธ์กับรูปภาพด้วยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ หน้า 11 นะคะนักเรียน หน้า 11 ให้นักเรียนเติมคำศัพท์อาหารตามรูปภาพที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ และหน้าสุดท้ายค่ะ หน้า 12 ให้นักเรียนวาดภาพอาหารที่ตนเองชื่นชอบ 1 อย่างนะคะ แล้วก็เขียนประโยคข้างล่างค่ะ ก็คือคุณครูมีประโยคมาให้แล้ว ให้นักเรียนใส่ชื่ออาหารที่นักเรียนชอบนะคะ ให้วาดรูประบายสีด้วยนะคะสำหรับภาระงานก็มีทั้งหมดด้วยกัน 3 หน้าค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำกันด้วยนะคะ ในวิชา Creative Writing ชั้นป.3 วันนี้คุณครูขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า See you next week. Bye bye.